ดีอ่ะคุณผู้ชมวันนี้มากินร้านปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟ นี่ก็อร่อยมากเต้าหู้ หิวข้าวเพราะว่า เดินทางไกลที่สุดในชีวิต ไปถึงนู่นน่ะสามเหลี่ยมทองคำ3,000 กิโล ลงจากรถก้าวขาไม่ได้เลย <laughs> ยกขาไม่ขึ้นเลย เมื่อคืนจะไปเข้าดาวที่เชียงใหม่ก็โอ้โห คนเป็นล้านน่ะแล้วก็ ไม่มีที่จอดรถ มาโรงแรมที่เราจองได้อ่ะ มันไกลห่างจากตรงนั้นน่ะ ประมาณ3 กิโลอ่ะเราเดินไม่ไหวเลยนะเพราะมันไม่มีรถมันดึกนะ ร้านเขาขายดีมากเนี่ย กินข้าวหัวปลาหม้อไฟ เนี่ยต่างชาติมากินเต็มเลย กินข้าว ตั้งแต่ตอนเช้า บุฟเฟ่ ที่โรงแรม 2,300แต่อาหารเขาไม่อร่อย อะไรอ่ะคุ้มภูฟ้า เป็นบุฟเฟ่ไงอาหารเช้าโรงแรม ไม่อร่อยสู้เจ้านั้นไม่ได้เจ้าที่อะไรนาคนครา อันนั้นนะประทับใจคือหนึ่ง3,100นะแต่ว่าอาหารเขาอร่อยมากแล้วเยอะหลากหลาย แล้วห้องพักแบบ สวยมากอ่ะเขาทำแบบโบราณเนี่ย อันนี้เป็นกระเพาะปลาปูก้อน กระเพาะปลาปูก้อนเจ้านี้อร่อยที่สุดในโลกแล้วไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าเจ้านี้ เป็นเจ้าหัวปลาหม้อไฟ ขายดีมาก มาจากจังหวัดไหน ฮะ แล้วตาเขาเป็นอะไรตาเขาอะ อ๋อ เจ้าของร้านเขาใจดีเขาไม่ว่า เจ้าของร้านที่เนี่ยน่ารักใจดี ป้าป่าป้าป่าแท้ ต้องถามก่อน ถ้าเป็นคนไทยให้แต่ถ้าต่างด้าวไม่ต้องให้ต้องแอนตี้ เขาทำไม่ทันลูกค้าเขาเยอะ ยิ่งปีใหม่เขายิ่งขายดี เพราะที่อื่นเขาหยุดหมดไง ไม่มีที่กินไง คนยังไม่กินที่นี่ บางคนก็มาฉลองปีใหม่ที่นี่ ร้านนี้อร่อยที่สุดในประเทศไทย นี่อันนี้คือ ข้าวเปล่าข้าวเปล่า เนี่ยคุณผู้ชม กุ้งซอสมะขาม กุ้งทอดซอสมะขามเห็นไหมคะ อร่อยมาก อร่อยมากของเขา คราวนี้ไปถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ ข้ามไปคิงโรมันสปป.ลาว เจ้าเวย เก่งมากเขาเนรมิตจาก ภูเขาอะคุณผู้ชมคิดดูอะ และเป็นเมืองเมืองหนึ่ง แต่ถามว่า ถ้าเปิดเป็นคาสิโนดีไหมพอเราไปเห็นของเจ้าเวย เปิดที่สปป.ลาวเนาะ เราว่าไม่ดีอะเพราะว่าเจ้าเวยอะเขาแบบเป็นอาคารเลยหลังหนึ่ง 7-8 ชั้นน่ะทำเป็นคาสิโนอ่ะปรากฏว่าต้องปิดทิ้งเลยนะจะเปลี่ยนเป็นผับแล้วก็เอาบางส่วนน่ะมาไว้อยู่ในโรงแรมอ่ะ แล้วคนไปเล่นกันนิดเดียวเองอ่ะแล้วก็ เป็นคนไทยส่วนมาก คนประเทศอื่นไม่ค่อยมีคุณผู้ชม เป็นคนไทยซะส่วนมาก ถ้าถามว่า อยากเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลไง เขาจะสนับสนุนให้มันมีคาสิโนไงคุณผู้ชม ลองดูพริกทอดกรอบไหม ใช้ได้พริกทอดกรอบใช้ได้ ใช้ได้ เอาข้าวเปล่ามาก่อนลูกข้าวเปล่าข้าวเปล่า เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้ซอส ทอดมะขาม เมื่อกี้พริกทอดจะอร่อยมาก มันกรอบ ไปเที่ยวถ้ำขุนน้ำนางนอนไปเที่ยวบ้านดำของอาจารย์ตะวันศิลปินแห่งชาติขุนน้ำนางนอนก็ ข้าวเปล่ามาด้วยลูกรักข้าวเปล่า ข้าวเปล่ามา2 จาน นี่คุณผู้ชมนะ ไม่เอา เอาข้าวเปล่ามาคุณเรา เอาอันนั้นมาเลย ถ้วยมาแต่ไม่ตักอู้ไอ้ลุกไม่ขึ้น ตากล้องอ่ะเขาจะชอบกินหนัง ฮะ เอาน้ำใส่ไหม
ตักเองไม่ร้อน
เอาช้อนเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชม เป็นต้มยำกุ้งที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยดูชนิดเนี่ย เป็นแก้วหัวปลาหม้อไฟไม่มีที่ไหนอร่อยได้เท่าร้านนี้แล้วที่นี่ที่สุดนะ ดูกุ้งเขาจะตัวขนาดนี้ แล้วก็แบบหม้อแบบนี้นะแล้วก็ใส่ถ่านแบบนี้นะไม่มีแล้ว ที่นี่คือที่สุดแล้วที่สุดในประเทศไทยเลย เนี่ยดูกุ้งเนี่ย กินมาทั่วประเทศก็ไม่มีแล้วมีที่นี่ที่เดียว โอ้แซ่บมาก คือไปเชียงใหม่เนี่ย เชียงรายเชียงใหม่สามเหลี่ยมทองคำ ไม่ได้แวะกินร้านไหนเลยกินแต่อาหารโรงแรมที่ บุฟเฟ่ต์ฟรีอ่ะ แซ่บที่สุด เนี่ยดูมัน หัวกุ้งเขาหัวกุ้งเขา คุณผู้ชมดูสิ แล้วหัวปลาหม้อไฟในประเทศไทยมีเจ้านี้แหละอร่อยที่สุด นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย ถึงก็ไม่ต้องกินน้ำมันเนี่ย พุงปลาไหมทำไมลูกรัก เนี่ย หนังปลาพุงปลาอร่อยที่สุด อร่อยที่สุดในประเทศไทยคุณผู้ชมเนี่ย หัวปลา นี่เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แขนเสื้อนี้ทำให้กินลำบาก <laughs> แซ่บที่สุดในประเทศไทยคุณผู้ชม เนี่ยดูกุ้งเนี่ย แซ่บมาก เป็นข้าวหัวปลาหม้อไฟ ขายตอนกลางวัน หยุดร้านหยุด13 ถึง 16 มกราคมเนาะ ยังไม่กินได้มากินได้มันฉลองปีใหม่ได้เลย ร้านหยุด13 16 มกราคม พนักงานเขา อยู่กันมานานแต่ละคนเนี่ย แล้วก็เก่งๆทั้งนั้นเลย ที่นี่ พนักงานเขาอยู่กันแบบนานมากแต่ละคน แต่ก็กินกับข้าวปลาไปเลย แต่ก็ไม่ต้องซดน้ำหนูอ่ะเฮ้ยกระเด็น <laughs> กระเด็นกระดอนไป อร่อยที่สุดในโลกที่นี่ เดี๋ยวขายดีมาก มาฉลองปีใหม่ที่นี่ได้ เขาปิด 13-16 มกราคมคุณผู้ชมมาฉลองเลย อร่อยที่สุดในประเทศไทยครับ อันนี้อะไร นี่เมนูใหม่ insert insert เป็นเมนูใหม่คุณผู้ชมแล้วก็มีน้ำจิ้มนี่ด้วย เนี่ย น่าจะเป็นอะไรนะ ลุยสวนลุยสวน ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แล้วก็มีน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มถั่ว เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนทะเล อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม หม้อไฟอย่างเงี้ยหากินไม่ได้แล้วเพราะว่าส่วนมากใช้เอทิล แอลกอฮอล์มันจะร้อนแค่แป๊บเดียวเองอันนี้มันจะร้อนระอุ เพราะมันเป็นถ่านอันนี้เรียกว่าอะไรลูกเนี่ย
อยู่ทะเลครับ
ฮะ
กินอยู่ทะเลครับกินกับแคบหมู
ยวนทะเลแล้วคนอิสลามกินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้มันมีหมูเนาะ นี่เดี๋ยวยืนตรงกันเนี่ยคนเนี้ยเจ้าของร้านปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟจิตใจงดงามที่สุดหล่อที่สุดปีนี้ขอให้หนูรวยเป็นหมื่นล้านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยดังปังเปี้ยง คนเนี้ย เขาขายมา30-40 ปีแล้วนะ นี่เมนูใหม่ ยวนทะเลมีแคบหมูมาด้วยเนี่ยเอาคิดสูตรใหม่ๆเนี่ย เรียกว่ามีอาหารยวนด้วยตอนนี้ แคบหมูอร่อยมาก แคบหมูอร่อยมาก อร่อยอ่ะ เป็นอาหารเวียดนามอาหารยวน คล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อ อร่อยมาก
รอบนี้เขาใส่พริกเป็นกำเลยพริกกะเหรี่ยง
อร่อยมากอาหารเขา ข้าวเขาก็อร่อย มีข้าวหอมมะลิ อร่อยมากๆ <laughs> ที่นี่อร่อยมาก อร่อยที่สุดในประเทศไทย เธอพามากินอย่างเงี้ย ต่างชาติก็ชอบเขาจะติดใจเขาจะมาเที่ยวประเทศไทยอีก ต้มยำกุ้ง จ้าโชคดีปีใหม่ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยเนาะ น่ารักน่ารัก อร่อยมาก กุ้งเขาอะมันกุ้งอร่อยมาก คุณผู้ชม คือมันกุ้งเขาอะอร่อยมากเลยตัวกุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ เจ้านี้คือที่สุดละ the best ละ the best in the world ละจริงๆ กุ้งสด เด้ง อร่อย ที่สุด ที่สุดเลย <coughs> เคยมากินที่นี่เนี่ย ไม่ไปที่ไหนก็ ต้องมากินที่นี่ ไปถึงนู่นเชียงใหม่เชียงรายไปถึงคิงโรมัน ไปถึงสามเหลี่ยมทองคำ อร่อยที่สุด สลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพลัสหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ห่อหนึ่งมี10ซอง10แก้วนะคะตอนนี้เราจัดโปรนะคะโปรปีใหม่เป็นของขวัญวันปีใหม่คุณผู้ชมนะคะซื้อ10แถม10ซื้อ10แถม10จะได้200ซอง200แก้วนะคะแล้วก็เราจัดของขวัญนะคะกล่องใจฟูขายนะคะกล่องสีแดง500กล่องสีเขียว 1,000 ลุ้นทองหนัก1บาทแล้วก็ลุ้นเงินสด 10,000 บาทนะคะใครสนใจก็โทรมาได้เลย 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วซื้อ10แถม10ซื้อ10แถม10นะคะปีใหม่มอบเป็นของขวัญให้แก่คุณผู้ชมจะได้200ซอง200แก้วแล้วเราก็มีกล่องใจฟูขายนะคะกล่องสีแดง500กล่องสีเขียว 1,000 ค่ะ ลุ้นทองหนัก1บาทแล้วก็เงินสดอีก 10,000 นะคะ สนใจโทรมาได้นะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพลัสหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ ซื้อ10แถม10ซื้อ10แถม10โปรนะคะโปรปีใหม่มอบเป็นของขวัญปีใหม่คุณผู้ชมได้200กล่อง200ซองนะคะ สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะแล้วก็ เราทำกล่องใจฟูนะคะกล่องของขวัญขึ้นมาขายกล่องสีแดง500กล่องสีเขียว 1,000 นะคะคุณผู้ชมเรามีให้ทองหนัก1บาทแล้วก็เงินสด 10,000 บาทนะคะใครสนใจก็โทรมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ หนูเก็บตังค์